ขอ <coughs> แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระธรรมที่ผมจะใช้ในการแบ่งปันในเช้าวันนี้ ถ้าใครมีพระคัมภีร์ก็เปิดตามได้นะครับ คือเมื่อผมไปอ่านแล้วเนี่ย ผมรู้สึกประทับใจจริงๆแล้วเนี่ย ชอบพระคัมภีร์ ตอนนี้ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปัน ซึ่งอาจารย์เปาโลเขียนไว้ได้ดีมากนะครับ อยู่ในพระธรรม 2 ทิโมธี ผมจะใช้ใน 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็กำลังอ่านแล้วก็ ตีความหมายพระคัมภีร์ไปในตัวก็เลยประทับใจก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับ สิ่งที่ผมนำมาแบ่งปันเพราะว่า หลายๆครั้งที่ผมเห็น เยาวชนของเรานะครับอยู่ใน ที่ออกตามข่าวต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะข่าวที่ทุกวันเนี่ย เห็นเยาวชนของเราเนี่ยมัน หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นสิ่งล่อลวงเนาะที่ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น เกมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแล้ววัยรุ่นของเราเนี่ย หรือว่าแม้แต่ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันที่ ไปทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายไม่ว่าจะเป็นตามสวนสาธารณะหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะที่เป็นข่าวออกมาแต่ละสื่อแต่ละสื่อแต่ละวันเนี่ย ไม่มีข่าวที่สร้างสรรค์เลยเท่าที่ฟังดูนะครับก็เลยทำให้เป็นห่วงว่าเอ๊ะพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเนี่ย มันมีอะไรที่พอจะทำให้เยาวชนของเราที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เป็นแบบอย่างที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้บ้างเมื่อผมอ่านพระธรรม2ทิโมธีในบทที่1เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเราเองที่เป็นผู้ใหญ่ในคริสตจักรเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยในการฉุดดึงให้เยาวชนของเราเนี่ยให้ดำเนินชีวิตที่ไม่ออกนอกลู่นอกทางไปมากกว่าที่ควรจะเป็นคือให้เขาอยู่ในกรอบที่ น่าพอใจสำหรับสังคมทุกวันนี้นะครับเรามาดูด้วยกันว่าสิ่งที่ พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงเนี่ย อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ อย่างไรบ้างนะครับ ในพระธรรม2ทิโมธีผมขออ่าน ในบทที่1ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่7นะครับแล้วผมจะ แบ่งปันว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องการที่จะสื่อให้เราได้เรียนรู้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่า จากเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า เพื่อพระสัญญาแห่งชีวิตที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ ถึงทิโมธีบุตรที่รักของข้าพเจ้า ขอพระคุณพระเมตตาและสันติสุข จากพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านเถิด ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ผู้ที่ข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์ เช่นบรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเสมอในการทูลวิงวอนทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่าน ซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่านซึ่งเป็นความเชื่อ ที่โลอิสยายของท่านมีเป็นคนแรก แล้วมีในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าก็เชื่อว่ามีอยู่ในตัวท่านด้วย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำของท่านว่า ของประทานของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวท่าน โดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้น จงทำให้รุ่งเรืองขึ้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนแก่เรา อันนี้เป็น สิ่งที่ เปาโลได้ สอนทิโมธี ทำไมผมถึงยกข้อพระคัมภีร์นี้มานะครับเพราะว่า บทเรียนเท่าที่ผมได้อ่านดูแล้วก็ได้ศึกษาดูเนี่ย ทำให้เข้าใจว่าสิ่งหนึ่ง เราเห็นว่า ทิโมธีเนี่ย ในที่สุดเนี่ยจากคนที่เป็นคนที่ ขี้ขลาดขี้กลัวนะ เป็นคนหนุ่มที่ กำลังหนุ่มแน่นนะครับในยุคของเปาโลเนี่ยในที่สุดทิโมธีเนี่ยกลับกลายเป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งในพระคัมภีร์ ดังนั้นเขาเป็นแบบอย่างที่ดีที่เด็กๆวัยรุ่นเด็กๆเยาวชนทุกวันเนี่ย ควรที่จะเอาแบบอย่างแต่ว่า กว่าที่เขาจะมาเป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จได้ กว่าที่เขาจะผ่านพ้นช่วงวัยรุ่นที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อได้เนี่ย เขา จะต้องได้รับการ เสริมแต่งได้รับการ เสริมสร้างจิตวิญญาณในแบบใดบ้างข้อคัมภีร์ที่ผมยกมาเมื่อกี้ใน2ทิโมธีตั้งแต่ในบทที่1ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่7เนี่ย ผมจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เปาโลเขียนถึงเนี่ย ทิโมธีเขาได้รับบทเรียน อะไรบ้างนะครับ คือสิ่งแรกเลยสิ่งที่ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ทิโมธีเนี่ยเขา ได้รับก็คือว่า สิ่งแรกนะครับเราดูใน2 ทิโมธี ในบทที่1นะครับทั้ง1 ทิโมธีแล้วก็2 ทิโมธีนะครับ ทั้งสองเล่มเนี่ยเขียนถึง ใน1 ทิโมธีและ2 ทิโมธีในข้อที่2นะครับใน1 ทิโมธีก็พูด ลักษณะเดียวกันนะครับเราดูด้วยกันเนาะ ใน1 ทิโมธีในบทที่1นะครับข้อที่2บอกว่าเปาโลเขียนบอกว่า ถึงทิโมธี ผู้เป็นบุตรที่แท้จริงของข้าพเจ้าในความเชื่ออันนี้สิ่งเป็นคำพูดของเปาโลพูดนะครับ แล้วก็ใน2 ทิโมธีในข้อที่2เหมือนกันนะครับบอกว่า ถึงทิโมธี บุตรที่รักของข้าพเจ้า สิ่งหนึ่งที่ เปาโลชี้ให้เห็นว่า กว่าที่ทิโมธีจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งในความเชื่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในการรับใช้สิ่งที่เขาได้รับก็คือความรักนะครับ เพราะว่า ในคำพูดที่เปาโลพูดทั้ง1 ทิโมธีและ2 ทิโมธีในข้อที่2เนี่ย เปาโลใช้คำว่า บุตรที่รักนะครับหรือว่าบุตรที่รักในความเชื่อของข้าพเจ้านะครับคำนี้เนี่ยในถ้าหากว่า เราศึกษาดูดีในภาษากรีกเนี่ยคำว่าบุตรที่รักนี่เป็นคำที่แสดงความห่วงใยเป็นคำที่แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนสองคนนะครับถ้าหากว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเขาจะใช้คำว่า ที่รักหรือว่าบุตรชาย ถึงแม้ว่าทิโมธีเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาไม่ใช่เป็นลูกชายของเปาโลนะครับแต่ว่าเขาเป็นลูกชายในความเชื่อ ที่เปาโลได้ สอนได้สั่งสอนเข้ามานั่นเนี่ยการที่เปาโลเรียกเขาว่าบุตรที่รักนี่แสดงว่าเปาโลเนี่ย ย่อมมองเห็นว่าคนหนุ่มคนเนี้ย จะต้องเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้งานได้ในอนาคตนะครับนั้นเปาโลก็สามารถที่จะเรียกทิโมธีว่าบุตรที่รักนั่นสิ่งที่เปาโลมอบให้ทิโมธีในการที่จะปลูกฝังให้เขาครั้งแรกนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรักเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับเป็นความรักที่ให้โดยที่ ต้องการที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้รับใช้ที่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่เปาโลได้ให้เขาเป็นบทเรียนที่สองที่ทิโมธีได้เขียนที่เปาโลได้เขียนขึ้นมาว่าอย่างแรกก็คือว่าสิ่งที่เปาโลมอบให้ก็คือความรักนะครับแล้วอย่างที่สองถ้าเราดูใน2 ทิโมธีบทที่1ข้อที่3เราดูด้วยกันเนาะ ใน2 ทิโมธีเนี่ย ในบทที่1ข้อที่3บอกว่า ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ผู้ที่ข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเสมอในการทูลวิงวอน ทั้งกลางวันและกลางคืน เปาโลกำลังจะบอกว่าการที่เราจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนอกจากจะให้ความรักเขาแล้วเนี่ย ในพระคัมภีร์บอกว่าเปาโลเนี่ย ทูลวิงวอนก็คืออธิษฐานนั่นเอง อธิษฐานเผื่อทิโมธีทั้งกลางวันและกลางคืนแสดงว่าทุกๆวันเนี่ย เปาโลอธิษฐานให้กับทิโมธีเปาโลอธิษฐาน ขอพระเจ้าได้ดูแลเขาเพราะว่าตอนที่ทิโมธีเนี่ย เปาโลส่งเขาไปอยู่ในคริสตจักรที่เอเฟซัสนะครับตอนที่เขียนพระธรรมทิโมธีเนี่ย ทิโมธีเป็นผู้รับใช้อยู่ที่เอเฟซัสแล้วเป็นผู้รับใช้ที่ยังหนุ่มแน่น ยังไม่มีประสบการณ์ยังเป็นคนที่ ยังมีความเชื่อที่ไม่เข้มแข็งเปาโลก็เลยอธิษฐานเผื่อทิโมธีทั้งกลางวันและก็กลางคืนทุกวันคำว่ากลางวันและกลางคืนเนี่ย ในภาษาพระคัมภีร์นั่นก็คืออธิษฐานเผื่อทุกวันนั่นเองนะครับนั้นเนี่ย เมื่อ เราก็เหมือนกันนะครับอยู่ในคริสตจักรถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่อยากจะให้เยาวชนของเราเนี่ยหรือว่าลูกๆของเราเนี่ย ได้ก้าวเดินออกไปในแนวทางที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งไว้สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะทำก็คือว่าให้เราได้อธิษฐานเผื่อเขาให้เราได้แสดงความรักให้กับเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะช่วยฉุดดึงเยาวชนของเราให้อยู่ในคริสตจักรและให้เขา ได้เชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสสอนไว้นะครับ แล้วสิ่งต่อมาที่ พระธรรม2ทิโมธีให้ข้อคิดกับเรามีอะไรอีกครับก็อยู่ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อที่4นะครับตรงนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าในข้อที่4บอกว่า เมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่านซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้หลายๆคนอ่านก็อาจจะผ่านๆไปนะครับแต่ว่า ใน การตีความหมายพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย สิ่งที่อาจารย์เปาโลมอบให้กับ ทิโมธีแล้วก็เป็นข้อคิดสำหรับเราที่จะให้กับเยาวชนในโบสถ์หรือว่าลูกๆของเราในการดูแลของเราคืออะไรครับก็คือ ความใกล้ชิดนะครับคือการมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับ เด็กๆและเยาวชนของเราในคริสตจักร เปาโลก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่า เขาอยากจะพบท่านก็คือหมายความว่าอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับทิโมธีอยากจะให้คำหนุนใจอยากจะ อวยพรอยากจะ วางมืออธิษฐานอยากจะ ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เหมือนกับพ่อกับลูกเหมือนกับผู้ใหญ่แล้วก็เหมือนกับเด็กที่จะให้คำแนะนำกันโดยตัวต่อตัว หน้าต่อหน้าลักษณะนั้นนะครับดังนั้นความใกล้ชิดเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยฉุดรั้งที่จะช่วยเด็กๆและเยาวชนของเราในคริสตจักร ไม่ให้ ออกไปสู่การล่อลวงของสังคมที่นับวันจะมีการล่อลวงมากมายนะครับนั้นเปาโลบอกว่า เขาอยากจะพบกับทิโมธีอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับทิโมธีเพื่อที่จะหนุนใจทิโมธีเพื่อที่จะสานใยรักเพื่อที่จะเสริมสร้างจิตวิญญาณของทิโมธีให้เข้มแข็งเมื่อเขาเจอปัญหาในเมืองเอเฟซัสเจอการหลอกลวงต่างๆในเมืองเอเฟซัสเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ ท้อแท้จะได้ไม่หมดหวังอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เปาโลได้ ฝากผ่านมาถึงยุคของเราในทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ที่เอเฟซัสเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอาจ จะคิดว่ายุคของทิโมธีการล่อลวงไม่เหมือนยุคทุกวันนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีโน้ตบุ๊กมันไม่มีเกมต่างๆเหมือนทุกวันนี้มันก็ใช่สิทิโมธีถึงผ่านพ้นไปได้แต่เราอย่าลืมว่านะครับในยุคของทิโมธีเนี่ยเมื่อยุคของ 2,000 กว่าปีเนี่ย การล่อลวงมันก็มีมากมายนะ เราจะเห็นว่าอย่างในเมืองเอเฟซัสเนี่ย มันก็จะมีการสอนเทียมเท็จมันก็จะมีการนมัสการพระเจ้าที่เป็นล่วงการละเมิดทางเพศที่คนกรีกในยุคนั้นเนี่ย คนโรมันในยุคนั้นที่เขาทำเป็นเรื่องปกติเลยนะ เวลาที่ไปนมัสการเทพเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีการล่วงประเวณีกันจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งถ้าหากว่าผู้รับใช้ที่ไม่เข้มแข็งนี่อาจจะหลงไปตามเขาอาจจะเชื่อไปตามคำสอนของเขานั้นเปาโลก็เลยอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับทิโมธีอยากจะหนุนใจเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าเจอการหลอกลวงการล่อลวงต่างเขาก็ไม่ได้หลงไปอันนี้ก็เป็นบทเรียนมาถึงเราที่อยู่ใน2ทิโมธีที่อาจารย์เปาโลได้ ฝากไว้กับเราแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยู่ใน2ทิโมธีที่อาจารย์เปาโลได้ สอนให้ทิโมธีได้รับรู้ก็คือ อยู่ใน คำหนุนใจใน2ทิโมธีตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่7นะครับทั้งเป็นการหนุนใจและก็เป็นการตักเตือนด้วยนะครับที่เปาโลได้บอกว่า ตั้งแต่ ข้อที่5ถึงข้อที่7นะครับบอกว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่มาจากคุณยายโลอิส นะครับแล้วก็ข้อที่6บอกว่า ข้าพเจ้าขอเตือนท่านด้วยความจำว่าของประทานที่มีอยู่ในตัวท่านโดยผ่านการวางมือของข้าพเจ้าคือเราจะเห็นว่าไอ้ข้อความพีตรงเนี้ยมันมีอะไรที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ได้บ้าง ในข้อที่5เนี่ย เปาโลได้ชี้ให้เห็นว่า ทิโมธีเนี่ย สิ่งที่เปาโลทำแบบอย่างที่ดีนะครับก็คือว่า เวลาที่เราจะสอนวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนของเราในโบสถ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปเตือนเขาเลยมันไม่ดีนะครับ ให้เราให้กำลังใจเขาก่อนหนุนใจเขาก่อนเหมือนที่เปาโลทำเนี่ย เปาโลพูดถึงความเชื่อของทิโมธีก่อนเลยนะ บอกว่าโอ้ท่านนี่สุดยอดมาก เพราะว่าท่านได้แบบอย่างมาจากคุณยายของท่าน ท่านได้แบบอย่างมาจากแม่ของท่านสอนมาดีมากท่านเป็นคนที่เปาโลบอกว่าเรามั่นใจว่าท่านนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีความเชื่อเข้มแข็งเหมือนยายแล้วก็แม่ของท่านที่ได้เสี่ยมสอนท่านมา อันนี้เป็นคำหนุนใจที่เปาโลสอนทิโมธีนะ พอหนุนใจในข้อที่5ปุ๊บ เปาโลจึงมาเตือนในข้อที่6เห็นไหมครับใน1ทิโมธีบท2ทิโมธีบทที่1ข้อที่6เนี่ยเปาโลก็เลยบอกว่า ข้าพเจ้าขอเตือนท่าน ของประทานที่ท่านมีตัวท่านเนี่ย ก็จงทำให้รุ่งเรืองก็คือหมายความว่าเมื่อหนุนใจแล้วเนี่ยก็มาตักเตือนเราก็เหมือนกันนะครับให้เราแบบอย่างว่าเมื่อเราให้กำลังใจเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นในโบสถ์ของเราแล้วเนี่ย ให้กำลังใจเขาก่อนแล้วมีอะไรที่เป็นข้อบกพร่องเราก็ค่อยๆตักเตือนเขา อันนี้เป็นวิธีการที่เปาโลใช้ นะครับแล้วเมื่อเราจะเห็นว่าในข้อที่7เนี่ย เราจะเห็นว่า ในข้อที่7เนี่ยเปาโลบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เราแต่ประทานใจที่ประกอบด้วย ฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเอง ในข้อที่7สุดท้ายเปาโลเลยบอกว่าถ้าหากว่าเรา หนุนใจเขาแล้วก็มาตักเตือนเขาเนี่ยเขาจะไม่ล้มลงในการล่อลวงต่างๆและเขาจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่จะทำงานรับใช้พระเจ้า เยาวชนในคริสตจักรก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราให้กำลังใจเขาเราหนุนใจเขาแม้ว่าเราจะตักเตือนเขาทีหลังเนี่ยเขาก็จะฟัง และเขาจะทำงานรับใช้พระเจ้าให้กับคริสตจักร สิ่งต่างๆเราเนี่ยเป็นบทเรียนใน2ทิโมธี ตั้งแต่ข้อที่1ในบทที่1ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่7เนี่ยทำให้เราได้มองเห็นว่าสิ่งที่เปาโลสื่อมาถึงเราในทุกวันเนี่ยแม้ว่าการล่อลวงต่างๆมันจะเปลี่ยนไปแต่การทำงานของซาตานก็มีเป้าหมายเดียวก็คือว่าต้องการที่จะนำคนออกจากคริสตจักรให้มากที่สุดโดยเฉพาะเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นที่เป็นวัย ที่กำลัง ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยเป็นวัยที่สามารถที่จะล้มลงไปได้ง่ายที่สุดเพราะว่าเขายังไม่มีประสบการณ์ เขายังไม่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง สุดท้ายก็คือว่าเราจะเห็นว่าสุดท้ายเหมือนที่ผมกล่าวไปว่าทิโมธีก็เป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จในพระคัมภีร์บุคคลหนึ่งซึ่งก็มาจากการตีสอนมาจากการเสริมสร้างด้วยความรัก ด้วยการอธิษฐานด้วยการมีสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แล้วก็ด้วยการหนุนใจแล้วก็การตักเตือนของอาจารย์เปาโลที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเราจะเห็นว่าพระธรรมทิโมธีเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนขึ้น ตอนที่ท่านมีอายุมากแล้วนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านแล้ว ซึ่งกำลังจะสร้างคนหนุ่มขึ้นมาในคริสตจักรต่อจากท่านก็ขอให้เราได้เอาแบบอย่างที่เป็นผู้นำในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็น ตัวผมเองหรือว่าน้องก๊อฟหรือว่าทุกคนเราที่ได้ผ่านประสบการณ์มามากมายเนี่ย ให้เราดูเด็กๆดูเยาวชนที่มีหน่วยก้านดีๆก็เขาให้เราได้ ใช้ข้อพระคัมภีร์ได้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเสริมสร้างหนุนใจเขานะครับดังนั้นในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนในการที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกับเยาวชนเมื่อมีผู้ใหญ่ในคริสตจักรมีผู้นำในคริสตจักรสอนก็ให้เราได้จดจำและนำไปใช้นะครับ พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าได้อวยพรให้กับเราทุกคน เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายก้าวออกจากสถานที่แห่งนี้ ขอให้เปี่ยมล้นด้วยพระพรอย่างมากมายจากพระองค์ ขอพระพรเหล่านี้ได้ส่งผ่านไปถึงพี่น้องเราที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียง พี่น้องเราที่อยู่ในเขตจังหวัดลำพูน พี่น้องเราที่อยู่ในประเทศไทยและทั่วโลก ก็ขอให้ได้รับพระพรจากพระองค์เช่นเดียวกัน เช้าวันนี้จึงมอบทุกสิ่งไว้ในการทรงนำของพระองค์ ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน